สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะจะพาไปดูห้อง
เลขพันกับ
ในเกมเซปิโตของเรานะคะ มันก็ไม่ได้มีอะไรมากนะคะ แต่ว่าอ้าว เดี๋ยวแป๊บนึงเมชุดเป็นค่ะมาดูห้องนอนกันเลย ห้องนอนจะมีโต๊ะคอมนะทุกคนสวยเปล่าในเกมนะในเกม ในชีวิตจริงก็ไม่มีโต๊ะคอมนะคะ แต่อนาคตข้างหน้าน่าจะมีนะ แล้วก็จะตกแต่งห้องเป็น BTS ซึ่งเราไม่ได้ชอบนะคะ แต่ว่ามันเพื่อความน่ารักไง ใช่ มันน่ารักอะ่ะ แล้วนี่มีโทรศัพท์ด้วยนะ เครื่องกระต่ายน้อยๆ เอ้ย เราขอสมมุติแล้วกันนะ สมมุติเนี่ย เจ้าหูแมวอะ่ะ สามารถแบบถอดแล้วเอามาแบบใส่ที่เอาเป็นกิฟที่คาดผมอะไรเงี้ย แล้วเราก็เลยเอาหูฟังคล้องคออย่างนี้ เอาไว้สมมุติแล้วกันนะ ตามจริง หูฟังแมวของเราจะเป็นสีชมพูแต่ว่า เราหาสีชมพูไม่เจอเราเจอสีขาวนะคะทุกคน ก็เอาไปแล้วค่ะ มาชมห้องแค่นี้นะคะ